วันนี้นายช่างมีเกร็ดเคล็ดลับมาเผยแพร่แบ่งปันกันนะครับ สำหรับชาวสวนอินทผลัมนะครับนะหน้านี้เป็นหน้าระบาดของด้วงดำนะ เรามาดูใกล้ๆนะครับว่า อุปกรณ์ในการหยอดยาป้องกันด้วงดำนะครับหรือ ด้วงเนี่ยก็จะมีอยู่2ประเภทที่ทำลายต้นอินทผลัมนะก็คือด้วงดำ จะเข้าที่ยอดนะครับแล้วก็ด้วงแดงหรือด้วงสาคู หรือด้วงไฟจะเข้าที่โคนนะครับ ศัตรูของ อินทผลัมต้นขนาดปีกว่าเนี่ย ขนาดนี้ก็จะเป็นด้วงดำเสียมากกว่านะครับจะเข้าทางยอดนะ อุปกรณ์ที่ใช้มาดูใกล้ๆนะครับในอุปกรณ์นะทำง่ายๆนะครับ ใช้หลอดท่อ PVC นะ แล้วก็ใช้ช้อนนะครับนะ เนี่ยมองเห็นไหมครับ ใช้ช้อนนะเสียบเข้าไปนะครับ ส่วนตัวยานะครับ ตัวยาเดี๋ยวเนี่ย ตัวยาแล้วก็แบ่งใส่กระป๋องอย่างนี้นะครับวิธีใช้มาดูใกล้ๆนะครับวิธีใช้นะ หยอดยังไงนะครับเนี่ยไม้ตามสะดวกเลยนะครับ เนี่ยนะ เราก็ใช้เนี่ยครับ นะตักยาประมาณเนี้ยนะครับนะ แล้วก็ ไม่ต้องไปจับต้นไม้ก็ได้นะครับเรา ก็ค่อยวางนะครับเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวก็ค่อย นะครับเข้าไปหยอดเทเข้าไปตรงยอดเลยนะครับยอดตรงกลางนะครับเดี๋ยวเพราะว่าด้วงเขาจะเข้าไปดูดกินนะครับแค่นี้เองนะครับ ใส่เข้าไปนี้นะครับ อย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะครับนะ ก็สามารถป้องกันด้วงได้ช่วงนี้เป็นช่วงระบาดช่วงหน้าฝนนะสังเกตเนี่ย ก้านใบยอดเขากำลังแทงขึ้นมาสวยๆนะครับก็จะเข้าช่วงนี้นะถ้ามันเข้ากินแล้วมันก็จะทำให้ต้นไม้เราเนี่ยสูญเสียยอดไปนะครับก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยเดือนหรือ2เดือนถึงจะ แทงขึ้นมาใหม่นะครับโอเคมาทำเหมือนกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราก็ปลูกเนี่ยต้นขนาดนี้ด้วงกำลังเข้าดีนะครับด้วงดำนะ ด้วงดำนะ กำลังเข้ายอดเลยนะครับ นะ เนี่ย ค่อยค่อยหย่อนเข้าไปนะครับ นะ เทเข้าไปในยอดนะครับนะ ค่อยๆสอดเข้าไปนะครับนี่ข้อดีของเขานะ เราทำง่ายไม่ต้องเอามือไปใส่ใกล้ๆนะครับแล้วก็เข้าตรงเป้าหมายนะ บางทีมีไส้เดือนตรงนี้มันก็จะไม่หกไม่โลดไม่ลาดรถทำให้พวกสัตว์มีปล้องหรือว่าไอ้ไส้เดือนของเราก็ยังทำงานได้อยู่นะอันนี้มันแค่อยู่ในยอดนะ โอเคนะครับวันนี้มาแบ่งปันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับต้นกล้า มีจำหน่ายนะครับมีดาฮานใบฮีแดงเบรมเข้ามาแล้วครับสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวนายช่างขึ้นให้ดูขนาดที่เข้ามานะครับพร้อมส่งนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้มีเคล็ดลับมาแบ่งปันสำหรับชาวสวนหรือมือใหม่ที่เพิ่งปลูกนะครับ สวัสดีครับ